สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับ วันนี้ก็ มาติดอินเวอร์เตอร์ โซล่าปั๊มนะครับ กับแผงโซล่าเซลล์โพลี ขนาด สามร้อยสามสิบ วัตต์ สิบ แผงนะครับ กับปั๊ม submerse แฟรงกิน ห้าแรง ลึก หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ท่อออกนิ้วครึ่งได้ประมาณนี้ เดิมๆจะใช้เครื่องปั่นไฟนะครับ แต่ตอนนี้ลองใช้ระบบโซลาร์เซลล์ เมื่อแดดอ่อนน้ำก็อ่อนนะครับ แต่ตอนนี้ใช้ระบบผสมไฟ มีแต่แดด เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันนะครับ ได้ประมาณเท่านี้ฮะ ก็แดดก็ประมาณนี้ ตอนนี้ใช้ระบบผสมไฟนะครับ AC DC AC มาจากอินเวอร์เตอร์ ที่แปลงนะครับจากหม้อแบตเตอรี่นี่นะครับ เป็นแบต เอ็น เอ็ม ซี ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์มาเข้าอินเวอร์เตอร์ สองพัน วัตต์ แล้วก็มาผ่านมิเตอร์ ตอนนี้ดึงไฟ AC ที่ ร้อยกว่านะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถ้าแดดอ่อนเมื่อกี้ดึงที่ หนึ่งพัน กว่าวัตต์นะครับ ตัวนี้ดึงที่ สองพัน วัตต์ ก็เอาช่วยเสริมเวลาแดดอ่อน กับอินเวอร์เตอร์ขนาด ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ห้าจุดห้า กิโลวัตต์ งานดีนะครับ ตัวนี้เป็นไฟมาจากเครื่องปั่นไฟนะครับ เดี๋ยวจะต่อไว้ให้คุณลูกค้า เอาไว้ดูดตอนกลางคืน แต่ช่วงกลางวันแบบนี้ถ้ามีเมฆมากนะครับ ถ้าแดดอ่อน มันก็จะน้ำก็จะอ่อนไปด้วย ถ้าอ่อนมากๆ น้ำก็จะขาดไปนะครับ อินเวอร์เตอร์ก็จะตัดไป แต่ถ้ามี ไฟสำรองแบบนี้นะครับ น้ำออกได้ทั้งวัน แต่เดี๋ยวต้องมีแผงเพิ่มนะครับ มีแผงเพิ่มแล้วก็ charger นะครับ เอามาชาร์จแบตอีกทีนึง นะเอาไว้สำรองตอนที่แดดอ่อนครับ น้ำจะได้ไม่ขาด ห้าสิบ เฮิรตซ์ ก็ยังมีการดึงไฟฟ้ามาช่วยอยู่นะครับ ในป่านะครับ ตัวอะไรไม่รู้นี่ ก็ยังดึงไฟ เอ ซี มาช่วยที่ สองร้อย ห้าสิบ วัตต์ มีอีกตัวนึงครับ ตัวนี้ สองพันสองร้อย วัตต์ เดี๋ยวว่าจะลองใช้ดู ว่าจะไหวหรือเปล่า กับปั๊มซัมเมอร์แฟรงกิน ห้าแรง น้ำลึกมากนะครับ น้ำอยู่ลึกมาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรเลยทีเดียว เครื่องนี้ออก ห้าสิบ เต็มๆนะครับ ตอนนี้แดดแรงนะครับ ผมจะลองตัดไฟ เอ ซี ลง อ่า ตอนนี้ใช้ไฟจากแผงล้วนๆ ความถี่ลดลงนะครับ แดดไม่นิ่งด้วยวันนี้ รอบนอกฝนตก เดี๋ยวผมเอาไฟจากอินเวอร์เตอร์มาช่วยนะครับ ผสมไฟด้วยระบบกิดกูนะครับ กิดกูก็คือใช้ไดโอดบิดสองตัว ไดโอดสี่ขา ที่จริงใช้ไดโอดตัวใหญ่แบบนี้ห้าขาก็ได้เหมือนกัน จะเห็นว่าถ้ามีไฟ เอ ซี มาเสริมนะครับ ความถี่จะอยู่ที่ห้าสิบนิ่งๆเลย มีการใช้ไฟฟ้าอยู่ตลอดเวลา ที่สามร้อยกว่าวัตต์ แต่ดึงไฟจากแบตก็เยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า ดึงไฟดึงกระแสจากแบตเท่าไหร่ อ่าดึงไฟ ดึงกระแสแบตที่ สิบสี่ แอมป์ ก็ถ้าแบบนี้ ห้า ชั่วโมงได้นะครับ จ่ายได้ ห้า ชั่วโมงถ้ามันดึงประมาณนี้ แต่ก็อยู่ที่แดดนะครับ ถ้าแดดอ่อนมันก็จะดึงเยอะ เดี๋ยวผมจะลองเอาไฟจากแผงลงนะครับ ว่าเครื่องจะทำงานหรือเปล่า มันจะกินไฟจากอินเวอร์เตอร์กี่วัตต์ ลองดูนะครับ อ่า ตอนนี้ไม่มีไฟจากแผงแล้ว ใช้ไฟจากอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ เต็มๆเลย นะ ที่ หนึ่งพัน ลดเหมือนกันนะลดเหมือนกัน ต้องมีแผงช่วยนะครับ แบตผมไม่ได้ชาร์จมาด้วยนะครับ ยี่สิบแปดถึงสามสิบแอมป์ นะต้องผสมไฟแบบนี้นะน้ำจะได้ไม่ขาด แล้วก็อินเวอร์เตอร์จะได้ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์เต็มๆ อินเวอร์เตอร์ตัวเดิมนะครับเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับแล้วก็ลองเอา อีกรุ่นมาใช้รู้สึกว่าตัวนี้ จะทำงานได้ดี มีอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะลองแผงโมโนมาใช้ ถ้าเทียบกับโพลีมันจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราจะรีวิวกันเรื่อยๆ น้ำก็ยังออกดีนะครับ นี่ดูท้องฟ้าครับ ไม่ค่อยโล่งเท่าไหร่นะครับมีมัวมัว นี่ช่างโอนะครับนี่ สรุปนะครับบรรยากาศแบบนี้ ครึ้มครึ้มแล้วก็แดดมามามาหายหาย ต้องมีไฟ เอ ซี มาช่วยนะครับโดยการใช้อินเวอร์เตอร์แล้วก็แบตเตอรี่แบบนี้ครับ น้ำจะได้ออกนิ่งๆนะครับแดดมาไม่นิ่ง มามาหายหาย เดี๋ยวแรงเดี๋ยวอ่อน อินเวอร์เตอร์ตัวนี้เผื่อไว้นะ เป็น ห้าพันห้าร้อย เลย ที่จริง ห้าแรงนะครับห้าแรงหนึ่งแรงเท่ากับเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ สองแรงก็สิบสี่ สี่แรงสี่แรง สี่แรงห้าแรงก็อยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย สามพันเจ็ดร้อย วัตต์ นี่เอาอินเวอร์เตอร์มาเผื่อไว้ มันจะได้ไม่ทำงานหนักจนเกินไป เดี๋ยวต้องดูสเปคอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก่อนว่ารับแรงดันจากแผงได้กี่โวลต์นะครับ น่าจะต้องมีแผงมาเพิ่ม สิบแผงไม่น่าจะพอ ถ้าจะให้น้ำออกนิ่งๆ เพราะว่ายังมีไฟ มีการดึงไฟ เอ ซี มาใช้อยู่ตลอดเวลา ถ้าแผงพอนะครับมันจะไม่มีการดึงไฟจากอินเวอร์เตอร์ไปใช้เลยนะครับ ต้องเป็นศูนย์นะครับ แต่นี้ดึงไฟจากอินเวอร์เตอร์ของเราไปใช้ที่สามร้อยกว่าวัตต์ เพิ่มอีกสองแผงน่าจะพอครับ เดี๋ยวให้ช่างโอต่อขึ้นแท้ง อืม เป็นแทงน้ำแฟดครับ อ่า เอาน้ำเก็บไว้ในแท้งแล้วก็ระบายออก ขึ้นแท้งสำรองไว้ มาดูเครื่องปั่นไฟที่ใช้นะครับ วันนี้น้ำมันแพงด้วย ปั่นไฟแล้วแล้วน้ำได้แค่นั้นนะครับ มันจะไม่คุ้มอ่ะ เท่าที่ดูแล้วนะครับ มันจะไม่คุ้มกับการแลกกับราคาน้ำมัน เดินสายไฟมาด้วยนะครับ เป็นหม้อเกษตร ปลายสายไฟตกวาบเลย เพราะว่าห่างจากตัวเมืองเยอะนะส่วนนี้ นี่เป็นวาล์วเทสนะครับ ถ้าออกสี่หุนนะครับ น้ำจะออกประมาณนี้ ถ้าออกนิ้วครึ่งก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้ครับ ตอนนี้เราก็จำไฟจากหม้อเกษตรมาเสริมแล้วนะครับ เนื่องจากไฟจากหม้อเกษตรนะครับ มันเป็นปลายสายแรงดันมันจะลดลงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดดู ว่ามันจะกินกระแสด้านหม้อเกษตรเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นระบบนี้จะใช้แผงโซลาร์เซลล์เป็นหลัก ถ้าไฟขาดมันจะดึงไฟจากการไฟฟ้ามาช่วย หลักการทำงานมันเป็นแบบนี้แล้วครับนะถ้ามีไฟฟ้ามาเสริม ความถี่ก็จะนิ่งๆแบบนี้นะครับ ห้าสิบเฮิรตซ์เป็นปกติของมอเตอร์ เส้นนี้นะครับเป็นไฟ เอ ซี เป็นหม้อเกษตรนะครับ อันนี้เป็นไฟจากแผง ชุดนี้เป็นกราวนะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้ต่อ รวมไปถึงตัวนี้นะครับ เป็นสายจากมอเตอร์ เราเอาแคปออกนะครับตอนนี้ดึงไฟจากการไฟฟ้าที่ เจ็ด แอมป์นะครับ เจ็ด สอง สิบสี่ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ เนื่องจากว่าแดดหายอีกแล้วครับ นี่เมฆบังพระอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวรอดูแดดออกอีกที ว่ามันจะดึงไฟจากการไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับ เมื่อแดดออกนะครับ ตอนนี้ใช้ไฟจากการไฟฟ้าอย่างเดียว ความถี่ลดลง เนื่องจากเป็นปลายสาย เดี๋ยวจะลองวัดดูว่ามันมากี่โวลต์นะครับ กี่วัดไฟดูนะครับ เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็ถือว่าพอรับได้นะครับ แต่ถ้าแรงดัน สองร้อยยี่สิบ ลด มันก็จะกินกระแสเพิ่มนะ ก็จะกินกระแสเยอะนิดนึง ก็อยู่ประมาณ เจ็ด แอมป์นะครับ อันนี้วัด เอ ซี แดดยังไม่มา ตอนนี้รอแดดนะครับ โอ้โหเมฆก้อนใหญ่มาก อีกนิดเดียวจะพ้นแล้ว นี่แหละครับอุปสรรคของ ระบบโซล่าปั๊ม ถ้าเป็นระบบโซล่าปั๊มที่ไม่มีไฟจากการไฟฟ้ามาสำรองก็คือดับ แต่อันนี้นะครับเป็นระบบ AC/DC ใช้หลักการผสมไฟนะครับ ก็ถือว่าช่วยได้น้ำไม่ขาดนะตอนนี้น้ำก็ยังไหลปกติ แต่ใช้ไฟจากการไฟฟ้าอยู่ ถ้าแดดมาก็จะตัดไฟจากการไฟฟ้าออกไปเลย เหลือแต่ไฟจากแผงอย่างเดียว แดดเริ่มดีมาแล้วครับ ก็ ยังกินกระแสจาก ไฟ เอ ซี อยู่นะครับ ที่ สี่แอมป์ อ่า สี่แอมป์ สามแอมป์ ถ้าแดดแรงๆนะครับก็ สี่แอมป์ สามแอมป์ สรุปเลยนะครับชุดนี้ แผงยังไม่พอนะต้องเพิ่มอีกสองแผง ถึงจะใช้ไฟจากแผงเต็มๆ ตอนนี้มีไฟ เอ ซี มาช่วยนะครับ ก็จะดึงไฟจาก การไฟฟ้าที่สามแอมป์นะครับสามสองหกก็ที่หกร้อยวัตต์ ถึงจะใช้ปั๊มแฟรงกินตัวนี้ห้าแรงตัวนี้ครับได้เต็มที่ โอ้น้ำใกล้จะเต็มแล้วนะ มันพ่วงกันนะครับ ด้านนี้เต็มด้านนี้ก็เต็ม ระดับน้ำต้องเท่ากัน น้ำออกประมาณนี้ ตอนนี้แดดอ่อนนะครับมีเมฆบัง นี่นะครับ แดดอ่อน ดึงไฟจากอินเวอร์เตอร์ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม กิโลวัตต์นะครับก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ ดึงไฟจากแบตที่ห้าสิบเอ็ดแอมป์นะครับ ถ้าดึงแบบนี้นะฮะ แบตจะใช้ได้ที่สองชั่วโมง นี่เป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์ แบต เอ็น เอ็ม ซี นะครับ ผมยังไม่ได้ชาร์จมานะฮะ แดดอ่อนได้ที่สี่สิบสี่เฮิรตซ์ แต่น้ำก็ยังออกเท่าเดิมนะฮะ ต้องมีแผงอีกสี่แผง แล้วก็มี charger ชาร์จลงแบต นะเพื่อไม่ให้น้ำขาด นี่โดนบังนะครับ อ่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูน มีอะไรก็ปรึกษากันได้นะครับ ทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า หก หก ศูนย์ หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ ห้า เจ็ด เก้า หก หก ศูนย์ หนึ่ง รวมไปถึงทาง Facebook ชื่อเพจ ช่างเอ๋ลำพูนโซลาร์เซลล์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ